สวัสดีครับผมน้องคนหน้าผึ้งครับวันนี้ก็ออกมาผึ้งกันเคยครับผมมากับพานเด้ครับผม นะครับผมผึ้ง ผ่านมาเห็นเลยครับอยู่ข้างทางครับ อ่ะนี่พาไปดูผึ้งกันเลยครับ นี่ครับผม ขี่รถมาครับอยู่ข้างทางเลยครับผม สงสัยจะไม่มีใครคอยวิ่งผ่านเท่าไหร่หรอกครับผึ้ง ผึ้งผมว่าเป็นรังกันแหละครับนี่ เดี๋ยวเชียงจับบางๆว่าหัวน้ำอยู่ตรงกลางวะครับ นี่ครับ ดูครับต้นผึกครับ รังยาวๆครับ ครับผม ครับผมต้นผึก ไงตีถ้อยอยู่ครับ สี่ห้าลูกครับ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผ่านได้จัดการครับทำครบเรียบร้อยแล้วครับผม นะครับตีถ้อยครับผม มันสามสี่ห้าตัวได้ครับ ครับผึ้ง รังยาวๆครับ อยู่ข้างทางเลยครับ น่าจะได้โยงเชือกเอาอยู่ครับเนี่ย กิ่งก็น้อยๆครับ จับกิ่งน้อยมากครับผม ผึ้ง ดูพันเด็ดตีถ้อยครับ มีถ้อยไว้ก็ดีครับผม ต้องกระดึบมาก ไปครับ ต้องกระดึบไปครับ ฮะ อืม ที่ว่าหัวหน้ามันกลางอ่ะ หัวหน้าในอยู่กลางเลยครับผึ้งรังเนี่ยรู้สู้ท่วงเลยครับ พอมันป่องนิดเดียวครับหัวหน้า รอรุ่นครับ ในสู้ไม่รู้ตรงนี้นะครับ ผ่านขึ้นถึงในครึ่งต้นแล้วครับอันนี้ก็กระดืบขึ้นครับ เดี๋ยวรอ รวมรอดูรุ่นลังรุ่นหัวหน้าครับ ครับผมผ่านเตรียมอุปกรณ์ขึ้นไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวผึ่งใหญ่จากล่างก่อนครับจังหวะ ผ่านเทครับ ลงไปเชียงลงมาเหรอครับผม ลมเชียงแรงครับ อันตรายครับ ดูครับผม ต้นพืชครับกิ่งก็ น้อยๆครับ กิ่งไก่ไปนิดเดียวเองครับ ครับ ผ่านจะมาเที่ยวครับ ครับผมโยงเชือกครับ ยังไงก็ต้องได้โยงครับ กิ่งมันน้อยครับ โยงเชือกได้กระต่ายนะครับ ครับผม โยงกิ่งไม้ลูกสัตว์ โยงเชือกเสร็จแล้ว ไม่ขามหาปืนครับ แต่ต้องโยงเชือกเอาครับกิ่งมันหน่อยจริงๆครับ หน่อยมากๆเลยครับ รอลุ้นครับ ขึ้นเป็นโบแล้วครับ เอาครับผม ครับกิ่งคู่ครับ ลงมาครับ ไม่ได้ครับ ลงนะครับ ลงนะครับผม เอาครับผมมันเจออีกรังครับรังแรกวิ่งตุบติ้วนะครับ ถ่ายไม่ได้ครับ ตัวทุรับตับใหม่นะครับเจอรังที่สองครับ มีตัวนะครับหายเอาครับ พอครับ โดนเต็มหลังเลยครับเช้าเนี่ย ครับอยู่ต้นมะพร้าว นี่ครับ เห็นไหมครับ
เจ้าของน้ำอยู่ทางไหน
มันทำอยู่โคน
<laughs> ดูไม่ออกเลย
อ่ะให้ดูผึ่งเต็มๆเลยครับ ครับ นั่งอยู่กลางมะพร้าวแล้วครับเนี่ย แล้ว จะให้พันเทศขึ้นอีกแล้วครับ เดินไปดูตรงกระท่อนแป๊บนึงนี่มาถ่ายให้ดูอีกครับอ่ะ นี่ครับ รังผึ้งสวยๆ ทำรวมมอไซค์นี่นะครับ ครับผมในตีแบ่งก็เจ้าของครับ เจ้าของก็อยู่ในป่าไปขอเข้ามาแล้วครับอ่ะ เอาครับผม ตีถอยขึ้นตีห้าตัวนี่นะครับ นี่จึงลงมากวนแล้วครับ ได้กินรังแรกครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้องรังสวยๆครับ ใหญ่พอสมควร เห็นได้ขึ้นไปแล้ว นี่ครับ ลูกตุ่นข้าวครับ นะครับ ตีถ้อยขึ้นนะครับ เอาละครับ แตกใส่เลยนะครับ ได้กินรังแรกครับ ดูครับผม แตกใส่พานเทศเลยครับ ผึ้งย่ำนี่โหดครับ ผึ้งดูมากเลยครับ ดูครับผม ตอมเต็มตัวแล้วครับ หาขึ้นไปถึงรังแล้วครับ นี่ครับผึ้ง ดูรังครับจะขาวจะใสไหมครับ ครับถึงควรแล้วครับ
หัวหนามมันอยู่ทางซ้ายจริงๆ
เออ มันน้ำอยู่ตรงปลายนะครับฮะ ฮะ หายแล้ว โอ้อยู่กิ่งกันนี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง น้ำอยู่ปลายครับ โอ้รังก็แก่ครับ
โอ้ร่างขาตัว
ครับ โอ้รังก็พอได้ครับ มันหน้ามันเชิงอยู่ฟอแล้วครับนะ ตีแบ่งกับเจ้าของแล้วครับ อ่ะ ครับผม ล่ำมืออยู่เลยครับ ดูครับห่างควันไม่ได้เลยครับโอ้ใส่ตั้มตั้มตั้มเลยครับ ครับพานกำลังลงมาครับ โอ้สุดยอดครับผึ่ง ผมอยู่ควันครับ เห็นลำมือครับ ไม่มีทุกมือครับ หาควันไม่ได้เลยครับผม ตอดจริงๆจังๆเลยครับผึ่ง สุดยอดครับ รังที่สองก็ตอดรังแรกก็ตอดยังคักเลยครับรังแรก ได้ไปบัวคนตัดยานะครับมันได้ทายดู วิ่งหนีกันสาดครับ ตัดหญ้าทุ่งนาครับ อ่ะพานเดะกำลังโยงเชือกครับจะให้ดูพานเดะครับ ครับ ต้องโยงเอาครับ กินมะพร้าวอันตรายครับ ครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปหันข้างล่างเลยครับ จะสวยไหมครับ ครับโยงเชือก ถ่ายดูไม่ได้เลยครับ ตอด ยับเลยแหละครับ แต่ครบช่วยได้ครับอันนี้ รังแรกครบช่วยไม่ได้ครับ ดูปวดครับ อันนี้ยังว่ากลัวควันกันครับ ถึงยามนี้ต้องหาถุงมือยางใส่แล้วครับ รังแรกหวานเจี๊ยบรังที่สองก็หวานเจี๊ยบครับต้นมะพร้าวครับ ดอกมะค่าครับข่าเตะ จะไปรู้จะมีหัวหน้าไหมครับ พานเด็กกำลังโยกเชือกครับ กิ่งมันโยงโยงครับ รอตอนปาดครับ ผม ผ่านปัดแล้วครับ รังก็ ก็ได้ครับ รังก็ถือว่าได้ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ครับเสียงโทรศัพท์ก็ดังครับ ใครโทรมาครับ อ่ะ เดี๋ยวดูผ่านปาดเลยครับ สองชิ้นครับ ได้กินเช้านี่ครับ ผมอ่ะชัดไม่ชัดยังไงก็ขออภัยครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับน้องคนหาผึ้งครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูข้างล่างครับ ผมปาดหัวหน้าแล้วครับ หัวหน้ามีพอถุงไหมนะครับ โอ้พอได้อยู่ครับหัวหน้า ก็ได้แบ่งเจ้าของแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวชมข้างล่างเลยครับ ครับผม โอ้พานเดินตามมาครับดูครับหอบสัมภาระครับครับพานเด้ครับ มาตามผึ้งใหญ่นะครับ ใหญ่จริงๆครับเห็นครับ โอ้ ลกครับดูรอยไฟใหม่ป่าครับลกครับผมเออพานเด้มาเห็นแล้วครับ ตามแม่ ดอกมะค่าแต้ครับอยู่ข้างนอก ในท้ายดูแล้วครับ มาเจอรังเรือเลยครับ แต่ผึ้งเราไม่มีรังเดียวนะครับบินไปสองทางครับเลยตั้งใจตามรังนี่ก่อนครับดูหอบสัมภาระมาครับ ลุยป่าต้องเตรียมของมาไงครับผม เอาครับเดี๋ยวให้ดูผึ้งกันเลยครับ รังใหญ่ครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับโอ้นี่ครับ น้ำอุ้มเลยครับ ต้นมะม่วงป่าครับ นี่ครับ โอ้ น้ำรังใหญ่เลยครับ รังติด โคนต้นเลยครับ นี่ครับ หาร่วงให้ดูอยู่
จัดมาเยอะ
โอ้นี่ครับนี่นี่ชัดเลยครับ
ไปอยู่เนาะ
นี่ครับโอ้ ผึ้งใหญ่ครับ อ่ะเดี๋ยวนับครบตีผึ้งใหญ่กันเลยครับ ขึ้นผึ้งใหญ่จากรังก่อนเลยครับ สำคัญบอก เสียมากเกิดผึ้งไม่ใหญ่แล้วครับ ตอนนี้ทั้งว่าผึ้งใหญ่ครับ ครับถึงรังแล้วครับ โอ้ครับผม เห็นไหมครับ คนหมูชงขิงเลยครับ ถึงยังมีสมควรดีครับโอ้ถอดแล้วครับ เอาครับผมถึงมาเป็นด้วยครับ รอรุ่นน้ำครับ เอาครับผมจังหวะปิดตาอย่างสวยเลยครับ โอ้โหปวดดูจริงๆนะครับผึ้ง เอาครับผม ดูน้ำครับ ตรวจจับเลยครับ ผึ้งไม่กลัวควันครับ ครับผมออกมาแล้วครับโอ้ถ่ายดูไม่ได้นะครับตรวจครับดู ตรวจครับผึ้งมันดูพานครับ <laughs> เอาครับผมนี่ให้ดูน้ำวุ้นน้ำหวานครับ ได้น้ำหวานหัวเดียวนี่ครับ ได้ครับจะสามสี่โลน่าจะได้อยู่ หัวใหญ่พอสมควรครับ โอ้ยรังรอบสองครับ นี่ให้ดู นะครับผมนี่รังครับหัวน้ำครับผม หัวน้ำได้อยู่ครับจะสามสี่โลน่าจะได้อยู่ครับ ผึ้ง สวยครับผม ตรวจครับ รังก็ถือว่าได้ครับรอบสองครับ เอาครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยครับน้องคนหน้าพึ่งครับไปครับผมสวัสดีครับ